ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Littlezohoro Channel นะคะ Channel ของเรานะคะก็ทำคลิปอัปเดตดวงประจำ 12 ราศีทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็มีคลิป Pick a Deck Pick a Card เข้ามาให้คุณเล่นในเรื่อยๆนะคะ เป็นขั้นระหว่าง 12 ราศีเนาะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 มกราคมจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ Channel เราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หากคุณทราบลัคนาของตัวเองอยู่แล้วคุณก็ดูได้เลยนะ ตามเกณฑ์นี้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะขยับขึ้นหรือลง1ราศีเนาะ เพราะบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้เหมือนกัน เอาล่ะ หากใครอยากตรวจสอบลัคนาของตัวเองเข้าไปที่ Facebook Page Littlezohoro นะคะ เราจะมีโพสต์บอกไว้นะว่าวิธีการตรวจสอบของคุณทำอย่างไรนะคะ ถ้าคุณทราบเวลาคร่าวๆ หรือไม่นาทีไม่ชัดเจนคุณสามารถใช้ตารางเทียบได้นะ แต่ต้องรู้ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะ มาคลิปนี้เรามีไพ่ทั้งหมด 3 สำรับมาออกคำพยากรณ์ให้กับคุณนะ ไพ่ Oracle 2 อันนี้นะคะ มันจะเป็นพลังงานความรักความสัมพันธ์ แล้วก็รวมถึงคำแนะนำในเรื่องของความรักให้กับคุณด้วย เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใจร่มๆนะ มาอย่าลืมว่ามันเป็น general reading นะจ๊ะทุกคนดังนั้นก็ฟังหูไว้หูคิดวิเคราะห์แยกแยะนะจ๊ะนะฟังให้มันสนุกสนาน สิ่งไหนดีก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ สิ่งไหนมันไม่ดีคุณก็วางแผนรับมือสำรองไว้ แต่จะดีที่สุดนะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ แล้วก็อนาคตนะคะคุณกำหนดได้นะคะ อยู่ในมือของตัวคุณเองอยู่ที่ความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณว่าจะเปลี่ยนแปลงอนาคตคุณได้ดีแค่ไหน มาขอไพ่ให้กับชาวกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกันยา 10 ใบ ไพ่ประจำตัวของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่ Chariot นั่นเองนะจ๊ะ ไพ่ Chariot มาบอกว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างอาจจะเดินทางบ่อยนะ มีเกณฑ์ในการเดินทางบ่อยๆ ใครที่ทำงานประจำอยู่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันต้องทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับสเกดูหรืออะไรหลายสิ่งหลายอย่าง คุณค่อนข้างมีพลังงานในตัวที่ดีนะ คือพลังงานอันนี้มันหมายถึงพลังงานชีวิตความคิดจิตใจแล้วก็คล้ายๆกับมีไฟในตัวอยู่พอสมควรนะ คุณไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยากลำบาก รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากหรือคุณไม่เคยเจอมาก่อนนะ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ ด้วยกำลังสติปัญญาของคุณเพียงแค่คุณลงมือทำแล้วก็เผชิญหน้ากับมัน พลังงานดีมากๆเลย ไปที่2นะคะ King of Swords นะคะ เดือนนี้ชาวกุมอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจงานสำคัญสำคัญ พูดรวมๆนะมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ แต่ขอให้คุณตัดสินใจด้วยเหตุและผลอันสมควรนะคะ ประสบการณ์ที่คุณมีอยู่แล้วนะ ที่สั่งสมมา knowledge ที่คุณมีนะคะวุฒิภาวะต่างๆที่คุณมีสั่งสมรวมกันเป็นคุณ คุณสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นมาตัดสินใจและจัดระเบียบสถานการณ์อันยุ่งเหยิงในเดือนนี้ ให้มันเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำไปตามแผนอันนั้นคุณจะแก้ปัญหาทุกๆอย่างออกไปได้แน่นอน คือมันโดดเด่นในลักษณะของการใช้เหตุผล 2 คือต้องมีแผนการแก้ปัญหาชัดเจนนะคะไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ยากอย่างไรมันจะทำได้การเดินทางไปไหนมาไหนขอให้คุณวางแผนให้ดีด้วยนะมันถึงจะ ไม่มีปัญหา นะใบที่3มันเป็น Empress นะคะ Empress ก็คือมันบ่งบอกถึงไม่ว่าสถานการณ์อะแม้ว่ามันจะยากแม้ว่ามันจะเหนื่อยคือมันค่อนข้าง dynamic อะพลังงานมันแบบคุณไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่อะในเดือนนี้ถึงมันคุณจะต้องไปนั่นมานี่ไปนี่มานั่นแต่คุณก็ยัง happy กับสถานการณ์ใน รอบๆตัวคุณหรือว่าสิ่งที่คุณเผชิญหน้าอยู่เหมือนกันนะคะค่อนข้างมีความสุขเพราะว่าจริงๆอะโดย nature ของชาวกุมอะคุณไม่ค่อยชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคุณจะรู้สึกสนุกกับมันเอาเป็นว่าเดือนนี้คุณน่าจะสนุกมากๆอีก1เดือนนะคะแล้วก็มีไพ่ Magician เข้ามานะเดือนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการจา communication การประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่านิเทศต่างๆนะ Marketing อะไรอย่างเงี้ยก็ดีแต่ว่าโดดเด่นในลักษณะของงานออนไลน์ก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะมันจะเป็นไปได้ดีและมีความคืบหน้าสูงนะคะขอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอให้พูดเถอะขอให้เจรจาเถอะขอให้โพสต์เถอะคุณน่าจะขายดีนะถ้าใครอยากได้งานคุณต้องขยันโพสต์ขยันพูดขยันสมัครคุณมีโอกาสที่จะได้สูงมากเพราะ Magician แปลว่า manifest ใช่ปะคุณต้อง take action แล้วคุณถึงจะได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สูงมาก ไพ่ใบถัดมาเป็น Six of Cups นะคะเดือนนี้คุณน่าจะได้เจอกับต้องเรียกว่าเพื่อนเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆคนในครอบครัวมีโอกาสได้พบเจอคนเขาเรียกว่าคนคุ้นเคยอ่ะมีโอกาสได้พบเจอกันหรือมันเป็นเดือนที่คุณจะเดินทางไปหาญาติก็ได้นะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะมันมี Empress ไงบางหลายๆท่านน่าจะแบบกลับไปหาคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายอะไรแบบนี้นะ ก็จะโดดเด่นเหมือนกันนะบางคนก็อาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านไปเจอลูกๆหลานๆก็ได้เหมือนกันนะคะ มาใบถัดมา เป็นไพ่ Nine of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles มันเป็นไพ่ของความสุขความสบายใจในเรื่องของการเงินแล้วก็หน้าที่การงานชีวิตรอบๆตัวคุณนะคะคุณก็รู้สึกว่าแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะแต่ตอนนี้ความมั่นคงในชีวิตคุณน่ะมันก็มาถึงในจุดที่คุณพึงพอใจแล้วดูแลตัวเองได้นะการเงินก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าไพ่9เหรียญเนี่ยการเงินก็ค่อนข้างมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะมันก็เลยแบบสบายอกสบายใจหลายๆท่านน่าจะกำลัง มองหา partner หุ้นส่วนในการขยายธุรกิจไหมอ่ะเพราะว่ามันมีไพ่ที่เหมือนมันอิ่มตัวแล้วแล้วเหมือนกับพยายามมองหาอยากจะ push ไปข้างหน้าอยากจะทำให้ชีวิตแบบก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่ง step เพื่อความมั่นคงทางการเงินของคุณด้วย2เพื่อตอบโจทย์ความสุขของตัวคุณคือเหมือนกับสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่มันยังไม่พอคุณอยากจะก้าวไปข้างหน้ามากกว่านี้อีกมันก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ใบถัดมาเป็น Seven of Wands นะคะไพ่ใบนี้มันโดดเด่นในลักษณะของการเรียนการศึกษาต่อนะคะ หลายๆคนน่าจะมีแผนเนี่ย กำลังมองหาการ take course อะไรใหม่ๆ หรือเปล่านะคะ หากคุณจะต้องไปสอบแข่งขันหรือรอการเลื่อนขั้นรอการโปรโมท คุณมีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน เพราะว่า Chariot กับ 7 ไม้เท้าขึ้นมานี่ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ แต่ว่าบางทีอ่ะคนใกล้ตัวคุณอ่ะที่คุณมีสายสัมพันธ์อันดีด้วยเขาก็อาจจะช่วยคุณได้ด้วยเหมือนกันนะ ใบถัดมาเป็นไพ่3ดาบนะคะ Three of Swords นะคะ แต่ในชีวิตคนเรานะ มันก็ไม่ได้มีอะไรราบรื่นไปซะทั้งหมดหรอกนะ มันก็ต้องมีเรื่องจุกจิกใจบ้างสักเล็กน้อยนะคะ บางทีก็อาจจะได้ยินเสียงนินทานะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะความดันนะคะ แล้วก็หัวใจด้วยนะคะ ใบถัดมาเป็น Page of Pentacles Page of Pentacles นะคะ เราว่าคุณน่ะคิดหาเงินหาทองเพิ่มจริงนั่นแหละ หรือไม่ก็start up project ใหม่ๆที่มันเป็นการหาเงินหาทอง หาลู่ทางในการแบบ หารายได้เพิ่มขึ้นนะ หลายๆคนน่าจะอยากขายของออนไลน์ แต่ก็มองว่าเอ๊ะมันการแข่งขันสูงนะ คุณจะแบบไปได้หรือเปล่า ขอให้ลงมือทำนะคุณ งานออนไลน์เนี่ยเหมาะกับคนกุมภ์มากเลยคุณรู้ปะ ถูกโฉลกกับคุณมากๆ แต่คุณอาจจะต้องหาสไตล์ที่มันเป็น แบบของคุณเองอะ่ะ แต่ให้เน้นของสวยๆ งามๆนะก็จะไปได้ดี พวกอาหารเครื่องดื่ม อาหารก็ดีนะ แต่ว่าต้องตกแต่งหน้าตาให้ดูดีน่ารักน่ารักเป็นของหวานนะได้น้ำหวานได้ ชานมไข่มุกก็ดี ร้านกาแฟก็ดีนะคะ อาจจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะขายออนไลน์ก็ดูดีเหมือนกัน น่าจะไปได้สวย แต่ว่าขอให้คุณเลือกให้มันชัดเจนนะว่าสไตล์ร้านคุณคุณจะเอาแบบไหนกันแน่ คุณอย่าเอามารวมกันนะ มันจะไม่โอนะคุณ ทำให้มันเป็นระเบียบทำให้มันเรียบร้อยทำให้เว็บเพจคุณดูสวยดูน่าเข้า แล้วก็ให้มันเป็นสไตล์นะคะ ของคุณเองมันถึงจะดีนะ ใบสรุปสุดท้ายเป็นไพ่ Temperance นะคะ Temperance มาบอกเลยว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ขอให้มันเป็นสมดุล ปรับสมดุลให้มันเข้ากับตัวของคุณเองทำงานก็อย่าลืมแบ่งเวลาไปพักผ่อนด้วยนะคะทำงานอย่าลืมแบ่งเวลาให้คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดด้วย คุยกันบ้าง เจอหน้ากันบ้าง ไม่ใช่ทำแต่งานนะ ประเด็นถัดมานะคะ Temperance มันเหมือนการปรับสมดุลภายในตัวของคุณด้วย คุณทำงานนอกบ้านไปไหม คุณมีเวลาทบทวนเรื่องราวของความคิด ความรู้สึก ความพึงพอใจกันในชีวิตของตัวคุณหรือเปล่าว่าตอนนี้คุณมาถึงจุดไหน แล้วคุณอยากไปไหน ไม่ใช่คุณออกเดินทางอย่างเดียวแต่ปราศจากเข็มทิศมันเป็นไปไม่ได้นะ ที่คุณจะแบบไปในจุดที่คุณต้องการอ่ะ มันต้องมี goal นะคะ มันต้องมีเป้าหมายนะ แล้วก็ต้องมีเข็มทิศ ดังนั้นอย่าลืม ไพ่ Temperance ออกมาในเดือนกันยายนนี้นะคะ มันเป็นอีกเดือนหนึ่งที่สำคัญที่คุณควรจะ ลอง คุยกับตัวเองดูซิว่ามีจุดไหนที่เราแบบมันเสียสมดุลอยู่บ้างไหม ในที่เนี้ยแยกง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือความรักขอให้คุณแบบ ทำไปทีละอย่าง นะคะ ใช้ความคิดนะ ความคิดที่สิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันสมดุลมันมีเหตุผลมาสอดคล้องสอดรับกับความคิดของคุณหรือยัง หากคุณคิดคุณได้ลงมือทำหรือยัง ลงมือทำแล้วอ่ะ คุณอย่าลืมด้วยนะ มันเป็นกลับไปกลับมา มันก็ต้องทบทวนด้วยว่าจุดอ่อนในสิ่งที่เราทำอ่ะ มันได้รับการแก้ไขหรือยัง แล้วมันร้ายแรงไหมนะคะ เพราะมันมีไพ่อันเนี้ย มันคือไพ่ตรวจสอบความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ให้เรากลับไปแก้ไขนะคะ บางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนเกินไปนัก เพราะว่าคนกุมเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่แอคทีฟมากๆอยู่แล้วนะ แล้วคุณก็บางทีคุณจะทำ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 ตลอดอะแต่ว่าบางทีคุณอาจจะ ไม่ค่อยวางแผนเท่าไหร่นะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นอีกเดือนนึงที่บางทีคุณอาจจะต้องมาวางแผน เก็บงานที่มันดูมันไม่ค่อยเป็นระเบียบอะ นิดหนึ่ง อีกสิ่งหนึ่งอยากจะเตือนคนกุมไว้นะคะ หากคุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินนะ คุณต้องอ่านเอกสารให้ดีนะคะ นะ อ่านเอกสารให้ดีนะ มาดูการเงินกันบ้าง การเงินในเดือนนี้เป็นยังไง การเงินในเดือนนี้มองว่าคุณผ่านไปได้นะคะ พื้นฐานการเงินคุณไม่น่าจะลำบากอะไร แต่เดือนนี้มันอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่าง มันจะมีจิปาถะเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยอะนะ แล้วก็บางทีก็หมดไปกับการกินการใช้ การกินการใช้ก็แบบกินหรูอะอยู่สบาย การเดินทางท่องเที่ยวเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรือมีการซื้อของให้คนที่คุณรักอะไรแบบนี้นะ มองว่ารายจ่ายพอๆกับรายได้ หากคุณตั้งใจจะเก็บเงินหรืออยากให้เงินมาเหลือคุณต้องตั้งใจเก็บนิดนึงนะ มันหมุนน่ะนะ ถามว่ามันมีไหมมันมีเข้ามาให้ใช้ แต่ถามว่ามันจะสบายไหม มันไม่ค่อยสบาย คุณค่อนข้างใช้เงินตามใจนะ ถึงพื้นฐานการเงินคุณจะดีอยู่แล้ว แต่ว่า ก็รัดเข็มขัดไว้หน่อยก็จะดีนะจ๊ะ ถามว่ามีโชคลาภไหมเดือนนี้น่าจะเป็นโชคลาภจากการทำงานนะ เขาเรียกว่าเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงนะ โชคลาภมันมา ไม่เห็นนะ ไม่ค่อยมีนะ นะจ๊ะ ถ้าใครที่กำลังเดือดร้อนทางการเงินอยู่นะ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณรักได้นะคะ บางทีน่าจะเป็นแบบญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย คุณยายอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะ คะ แล้วก็มีโชคทางการเงินไหมหรอ ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีแหละ แล้วพูดทำไมเนาะ ขอโทษขออภัยนะ เอา มาดูกัน แล้วเรื่องอื่นๆล่ะ มีอะไรคนที่อยากได้งานใหม่ บางทีต้องแนะนำว่ามันอาจจะเพิ่งมีข่าวสารเข้ามาหาคุณ มีข่าวในการรับโยกย้าย คุณมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หากคุณแบบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้งาน แต่ว่าต้องบอกเลยว่าคู่แข่งคุณก็น่ากลัวเหมือนกัน คุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานในสถานที่เก่าๆที่คุณเคยทำอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนของคุณเป็นคนแนะนำมาให้นะคะ เป็นเพื่อนๆเก่าที่คุณเคยรู้จักอะ คือมันมีโอกาสที่จะโยกย้ายในเรื่องของการงานเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะต้องเลือกให้มันเลือกจุดยืนให้มันชัดเจนนะว่าคุณจะไปในตำแหน่งอะไร หน้าที่อะไร ขอให้เลือกให้มันชัดเจนเป้าหมายให้ชัดนะ แล้วก็ขวนขวาย แอคทีฟเต็มที่ มีโอกาสที่จะได้แน่นอนนะ แต่ถ้าจะรอให้มันตกใส่หัวมันจะไม่นะ คุณต้องพยายามสุดตัวมันถึงจะได้นะ เพราะมันเป็นไพ่ที่ได้มาด้วยความพยายามนะคะ แต่ถามว่าย้ายแล้วจะดีไหมบอกเลยว่าก็เหนื่อยแต่ก็ challenge สำหรับคุณดีอ่ะมันน่าสนุกสำหรับคุณหากคุณไม่กลัวความลำบากนะ มาดูเรื่องราวของความรักกันบ้าง คนโสดจะมีคู่ไหม คนโสดจะมีคนถูกใจเข้ามาไหม คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจเข้ามานะคะ ต้องบอกเลยว่าเกณฑ์ที่เห็นโดดเด่นนะ มันเหมือนจะเป็นชาวต่างชาติได้เหมือนกัน ประเด็นที่2คือกลุ่มพ่อม่าย ประเด็นที่3ก็คือกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่าเรานะ เป็นคนโดดเด่นในลักษณะของคนธาตุลมนะคะ คนธาตุลมก็จะเป็นเมถุนตุลกุมเนาะ ประมาณนี้ พอยต์2ก็คือคนที่อายุน้อยกว่าบางทีมันจะเป็นลักษณะของคนธาตุดินเนาะ ก็จะเป็นพวกมังกรนะคะ มังกรพฤษภกันอะไรประมาณนี้นะ จะเป็นเด็กๆแบบ เป็นเด็กช่างคิดน่ะ เป็นเด็กที่แบบไอเดียดี เป็นเด็กที่แบบ เป็นเด็กน้อยที่ดูน่าเชื่อถือนะ บางทีคุณอาจจะประทับใจในความที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีวุฒิภาวะที่โตก่อนวัยสักนิดนึงอ่ะ ดูแบบอารมณ์มั่นคงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ความสุขุมของเขา ความเงียบของเขา บางครั้งมันทำให้คุณสนอกสนใจแล้วอยากจะค้นหาอยากจะรู้จักนะคะ แล้วก็ประเด็นถัดมาหากคุณเจอคนที่อายุมากกว่าเข้ามาบางทีเขาอาจจะแบบ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนเขาอ่ะ อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาอาจจะกำลังหย่ากันไหม แต่ว่าคุณต้องเช็คหน่อยนะว่าเขาหย่ากันเสร็จแล้วหรือเปล่าในทางกฎหมายหรืออะไร เพราะมันมี3ดาบ มันมี King of Swords ขึ้นมา แล้วมันมี Empress ด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย หากคนโสดเข้ามาแล้วอายุมากกว่าคุณนะ หรือว่าเท่าคุณเนี่ย คุณต้องตรวจสอบดูหน่อยว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะ คนที่รอคนรักเก่ากลับมา คนรักเก่ามีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ อย่างน้อยๆ หากคุณรอข่าวสาร คนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือคนที่แบบเจอเหตุการณ์กับรักสามเศร้าเรา3คน หรือว่าอุปสรรคในความรักมันมาแล้วมันทำให้พวกคุณ2คนแยกห่างจากกันเนี่ย คุณจะได้ข่าวสารจากเขานะ แต่บางทีดูๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้รอ คุณอาจจะเป็นคนที่ทักไปก่อนนะคะ แต่ถ้าถามว่าทักไปแล้วมีโอกาสได้รีเทิร์นไหม มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าขอให้คุยกันด้วยอารมณ์ดีๆนะ คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ มันจะปรับความเข้าใจกันได้แน่นอน มันมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ คุยกันดีๆนะคะ นะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มันโดดเด่นมากเลย ใครก็ตามที่อยากจะได้น้องเนี่ย หรือท้องอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ คุณอย่าเครียด คุณอย่าคิดเยอะนะ คุณห้ามเครียดนะ ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กในท้องนะคะ ดังนั้นใจร่มๆ ปรับสมดุลให้อารมณ์ดีๆนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณอย่าไปใส่ใจ ข้ามได้ข้าม มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย คุณข้ามไปก่อน เอาไว้คลอดก่อนแล้วค่อยมาแก้ได้ไหม หรือไม่ก็หาตัวช่วยนะคะ พยายามอย่าไปวุ่นวายมาก เพราะว่ามันเสี่ยงเหมือนกันนะ สามดาบมาติดกับไพ่ท้องเนี่ย มันเหมือนกับระวังเด็กจะป่วยนะคะ นะ ดูแลน้องดีๆ แต่หากใครที่คาดหวังว่าอยากจะมีสมาชิกใหม่ในช่วงนี้ มันมีได้แหละ แต่บางทีร่างกายคุณอาจจะไม่ค่อยพร้อมอ่ะ คุณอาจจะต้องประคบประหงมดีๆนิดนึงนะคะ มีอะไรอีกความรักยังดีอยู่ไหมสำหรับคนมีคู่ ความรักจริงๆมันไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ แต่ว่าคุณก็ยังมีความสุขดีนะ ยังมีการพูดคุยกันระหว่างคนรัก เขาเรียกว่าถ้าคุณแต่งงานกันแล้ว หรือคุณเป็นแฟนกันแล้วมี commitment กันแล้ว บอกเลยว่าความรักจริงๆมันก็ยังดีอยู่แหละ แต่ว่าบางทีมันจะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ แต่มันเป็นการพูดกันด้วยอารมณ์มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ระดับคอขาดบาดตายนะบอกเลย มันยังสามารถไกล่เกลี่ยคุยกันได้ดีๆอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่า ให้คุณกลับมาคุยในตอนที่คุณพร้อมและคุณสบายใจดูมันมีแต่ไพ่แบบ ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ แต่เอาเป็นว่าความรักยังดีอยู่นะ มาดูกันพลังงานความรักจากไพ่ Oracle จะบอกคุณว่าอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ เขาบอก clear your mind นะคะ อะไรก็ตามที่มันรบกวนจิตใจคุณนะคะ หาจุดยืนของตัวเองในความสัมพันธ์นี้นะคะ หากคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆแล้ว clear your mind มันแปลว่าเอาพลังงานลบออกไป พลังงานอะไรที่มันไม่จำเป็นเอาออกไปเนี่ยคำบ่นคำพูดคำจามันมีประโยชน์กับชีวิตไหม ถ้าสิ่งไหนมันไม่มีประโยชน์เลยในความสัมพันธ์ หรือไม่ได้ให้บทเรียนอะไรคุณเลย คุณก็ทิ้งมันไป คุณจะเก็บมันไว้ทำไมอะไรแบบนี้ มันเป็นช่วงสปาอารมณ์ของคุณนะในเดือนนี้ เพราะว่าการทำงานมันก็เหนื่อยอยู่แล้ว เวลาที่จะอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ค่อยมี ดังนั้นปรับอารมณ์ดีๆ นิ่งๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยที่มัน toxic กับความรักความสัมพันธ์คุณ คุณก็วางไว้ วางทิ้งไว้ ไม่ต้องเอามันกลับบ้าน ใบที่2ไพ่ออกมาว่าเป็น spiritual guidance นะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องspiritual guidance มันเหมือนกับหาที่พึ่งทางใจอะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเชื่อเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณก็อาจจะแบบขอพรกับเทวดาประจำตัวทำบุญบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ กรณีถ้าคุณเชื่อนะคะ คุณก็สามารถทำบุญแล้วก็เผื่อแผ่ให้กับเทวดาประจำตัวคุณได้นะ ขอให้คุณสบายใจ ขอให้คุณหาทางออกจากสถานการณ์ที่อึดอัดเหล่านี้ไปได้ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเหมือนคุณต้อง healing ตัวเองนั่นแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ คุณก็ต้องทำด้วยตัวเอง สุดท้ายมันก็คือการ healing เรื่องของอารมณ์แล้วก็สภาพจิตใจนั่นเองนะ ความรักความสัมพันธ์มันไม่โดดเด่นว่าคุณต้องทำอะไรกับคู่ ใบสุดท้ายเขามาบอกว่า a new chapter นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย หลังจากที่คุณเคลียร์พลังงานของตัวคุณเองเสร็จแล้วเนี่ย มันก็พร้อมแล้วล่ะที่จะสร้าง new chapter ในความสัมพันธ์นี้นะคะ new chapter ในที่เนี้ยมันไม่ได้แปลว่าคนใหม่นะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็ได้เหมือนกัน คนโสดหรือคนอกหักคนที่รอแฟนเก่ากลับมาเคลียร์พลังงานให้ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สร้างเสริมกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็คุณจะพร้อมในการเริ่มต้น chapter ใหม่สำหรับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในครั้งนี้ แต่ new chapter ที่นี้นะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องมีคู่มี couple นะคุณ มันอาจจะเป็น new chapter สำหรับคุณในการรักตัวเองก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือกนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เมื่อคุณอยู่กับตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยู่กับตัวเอง ฉันยังต้องการอิสระ คุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ด้วยการรักตัวเองก็ได้นะ เพราะมันมีไพ่ใบนี้ไง ไพ่คนโสด อยู่อย่างนี้ฉันก็ happy ดีอยู่แล้ว นะเนี่ยหลังจาก healing แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่เหมาะกับการมีคู่นะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคุณ นะเพราะว่าคนกุมเป็นคนที่รักอิสระมากๆ เราก็ชอบจะมีความสุขมากเวลาได้เป็นตัวเอง นะ ขอคำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์3ใบให้กับคนกุมหน่อยจ้า ใบแรกนะคะ Spend some quality time together นะคะ แม่หมอไม่แน่ใจนะ มันน่าจะเหมือนกับว่าให้ใช้เวลานะคะ ในเวลาที่คุณอยู่กับคนรักเนี่ย ให้ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพนะ It's important that we spend quality time with those we are in significant relationship with, listening and talking to each other นะคะ วางโทรศัพท์ลงนะจ๊ะ เมื่อคุณอยู่กับคนรักคุณก็คุยกันบ้างนะ Listen นะคะ and talking นะคะ listening and talking ก็คือฟังแล้วก็พูดคุยกับเขา บางครั้งอาการที่มันไม่ค่อยเนี่ยมันหลาย ๆ คนน่าจะอยู่ในภาวะของ distant relationship ไหม คือเวลาอยู่ไกล ๆ กันบางทีคุณอาจจะต้องคุยกันให้มากหน่อยนะคะ เหมือนกับว่าถามเขาหน่อยว่าวันนี้อารมณ์เขาเป็นยังไง สภาพจิตใจเขาเป็นยังไง เขาเจอเรื่องเครียดๆอะไรกันบ้าง บางครั้งเวลาคนเราเครียดๆอ่ะ เราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนักหรอกค่ะ เราต้องการให้ใครสักคนฟังเราในเรื่องที่เราเครียดๆถูกไหม นะ แล้วคุณก็ถามไถ่เอาใจใส่ความรู้สึกเขา แค่นี้เขาก็พึงพอใจแล้วล่ะค่ะ นะ Treasure your loved one นะคะ Treasure your loved ones. It is important to love others deeply. ก็มันก็แบบเวลาคุณรักใครอ่ะ คุณก็จงทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่านะคะ จงใช้เวลากับเขาให้ดีที่สุด จะอธิบายยังไงดีล่ะ คล้ายๆกับแสดงความรักอะเมื่อคุณรักใครสักคนนึงอ่ะ คุณก็ต้องรักเขาอย่างจริงจังอ่ะ นะ deeply ก็รักแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยหรอ อ่ะ แปลไม่ถูก เอาเป็นว่าไม่รู้จะเรียบเรียงเป็นภาษาไทยยังไง เอาเป็นว่าให้ความสำคัญกับคนที่คุณรัก จงแสดงออก ไพ่มันเป็นมือประคบประหงมเห็นไหม ไม่ใช่ว่ารู้สึกอย่างเดียว บางครั้งคุณอาจจะต้องแสดงออกแบบจริงจัง อย่างจริงจังว่า เธอมีคุณค่าและมีค่าสำหรับฉันมากนะนะคะ จงแสดงออกถึงความรักไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูด บางครั้งการกระทำก็เสียงดังกว่า บางครั้งการฟังก็สำคัญไม่แพ้การพูดเลยนะ ใบสุดท้ายนะคะสำหรับชาวกุมภ์ไพ่แนะนำว่า the only thing that is real is love นะคะ บางทีเขาบอกว่า the only thing that is real บางครั้งอ่ะสิ่งที่มันเป็นจริงมันก็มีแค่ความรักอะค่ะนะ สิ่งที่มันเป็นความจริงมันก็คือความรักนะ แปลภาษาไทยยังไงนะ The only thing that is real is love Shift your focus from the problem back to love นะคะ ถ้ามันห่างหายจากความรักไปแล้วบางทีมันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณสองคนจะเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ เพราะว่าการสร้างพลังงานความรักให้อีกฝ่ายรับรู้ว่ามันเหมือนไวเบชั่นขึ้นพลังงานความรักจากคุณน่ะ คุณต้องพยายามส่งต่อไปให้ถึงอีกฝ่ายใช่ปะ มันก็จะทำให้เขาแบบสัมผัสถึงความรักที่คุณมีต่อเขา แล้วเขาถึงจะรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอ่ะมันมีอยู่จริงๆ แล้วมันเป็นของจริงนะ ฟังไปแล้วนะคะ พอจะเป็นประโยชน์กับคุณไหม หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้คุณนำไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต แล้วก็มีความสุขในชีวิตเป็นกำลังใจให้กับคนกุมภ์ทุกคนนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะสำหรับเดือนหน้าในคลิปประจำเดือนเดือนหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ